ใครไม่เฮงเราเฮงนะคะ ประมาณนี้นะ ราศีตุลบอก ความรักคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาที่อาจจะเดินถอยหน้าถอยหลังอาจจะขี้อายสักหน่อย สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง สวัสดี FC แฟนคลับนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ขอบคุณที่ support สนับสนุนนะคะ ดูมาทุกเดือนเลยนะคะ อันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณ <laughs> แล้วก็ขอต้อนรับคนใหม่ๆนะคะ ที่แวะเวียนมาช่องนี้นะคะ รายละเอียดการแบ่งราศีนะคะ อยู่ที่ description box ข้างล่างนะคะ ลงไปอ่านได้เลยนะ แล้วก็แม่หมอรบกวนชาวราศีตุลนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆมาลงนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยเนาะในการกดไลค์ประมาณนี้ มาดูกันนะคะว่าพฤษภาคมนี้ราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างนะ ตัวตนนะคะได้เป็น6เหรียญนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการทำบุญทำทานนะคะ6เหรียญนะคะ การให้นะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ หรืออาจจะเป็นจังหวะของการช่วยเหลือก็ได้นะคะ จังหวะนี้นะคะ6เหรียญที่มีเข้ามาเราอาจจะช่วยเหลือใครนะคะ แล้วก็ใครอาจจะมาช่วยเหลือเราได้ด้วย นะ การบริจาคคนที่ด้อยกว่านะคะ การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ในจังหวะ6เหรียญมันหมายถึงแบบจังหวะของการช่วยเหลือบางทีติดขัดเรื่องใดเรื่องเงินเรื่องทองทำบุญบริจาคหน่อยนะ เพื่อเป็นการเหมือนต่อยอดนะก็เราก็อาจจะได้แบบออเดอร์ปังๆอะไรเข้ามานะคะ ในจังหวะนี้นะคะ รวมไปถึงอาจจะมีใครที่แบบมาให้ความช่วยเหลือเราด้วยนะคะ แต่ในตัว6เหรียญเองนะคะ ให้เรามาระวังเรื่อง ภูมิเราแล้วกันเนาะภูมิต้านทานในร่างกายของเรานะคะอันนี้ดูแลนิดหนึ่งหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ลดน้ำหนักหรือเปล่านะคะ ดูแลตัวเองด้วยเนาะโอเคอะ เพราะว่าบางที ลดมากแล้วจะไม่สบายหรือเปล่านะดูแลเรื่องแบบสุขภาพด้วยอะภูมิอาจจะลดก็ได้นะกลุ่มของแบบภูมิคุ้มกันภูมิแพ้อะไรของเราที่เราเป็นอยู่นะคะ6เหรียญเนี่ยแล้วมันมี3ดาบไงแม่หมอต้องแจ้งราศีตุลให้เรามาระวังเรื่องสุขภาพแล้วกันเนาะการเจ็บป่วยนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะเกิดขึ้นนะให้ระวังด้วยนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นการป่วยใจหรือเปล่านะที่เราแบบอาจจะรู้สึกนะโอเคอะ แต่ดูแล้วไม่น่าจะป่วยใจนะคะแม่หมอดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะก็เลยจะบอกว่าเรื่องสุขภาพดีกว่าเนาะตรงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ การงานก่อนนะคะการงานเป็นอย่างไรอู้ เลยนะ1ถ้วยนะคะมีการเริ่มต้น งานใหม่ๆได้ด้วยนะคะหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการงานมีใครที่หยิบยื่นโอกาสให้เราหรือเป็นช่วงจังหวะของความสดชื่นความสบายๆชิลๆนะคะในเรื่องราวของการทำงานนะ1ถ้วยบางคนอาจจะเริ่มต้นทำงานใหม่ๆหรือเปล่านะคะอย่างเช่นขายอาหารเปิดร้านอาหารนะคะหรือว่าขายกับข้าวเองทำขนมเองส่ง Shopee หรือว่าส่งผ่าน LINE MAN อะไรนะมีอะไรอีก GrabFood Panda อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แลดูว่าขายดีนะคะนะแม่หมอก็เห็นแบบบางร้านเขาก็เป็นร้านเล็กๆนะคะแต่ว่าเขาทำอร่อยเนาะแล้วก็ไปเข้ากับพวกเนี้ยก็ออเดอร์ก็เข้ามาตลอดนะคะ โอเคอะถ้าใครเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะมีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จนะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ บางคนเจอมิตรภาพใหม่ๆในที่ทำงานได้ด้วยนะ1ถ้วยเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะเจอความรักหรือเปล่าหนอนะคะเขาเรียกว่าอาจจะเป็นโอกาสดีๆนั่นแหละที่ก้าวเข้ามานะคะแล้วก็ มันเหมือนแบบการเข้าสังคมการทำงานนะสมัครเขาเรียกว่าอะไรสมาคมของเราเนี่ยเพื่อนฝูงของเราสังคมออฟฟิศเราเนี่ยนำพามาซึ่งเงินทองนะการงานการเริ่มต้นดีนะคะ10เหรียญ3ถ้วยประสบความสำเร็จมีความสุขนะลาลาลานะคะแล้วก็10เหรียญบางคนทำเกี่ยวกับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์อะไรหรือเปล่านะคะหรือว่าช่วงจังหวะนี้คึกคืนนะในตัวบริษัทหรือธุรกิจที่เราทำนะคะ10เหรียญหรือบางคนอาจจะเปิดที่บ้านเป็นออฟฟิศหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะคะโอ้10เหรียญเนี่ยทุกคนนะแล้วทีเนี้ย งานเป็นยังไงต่อบางคนเริ่มต้นทำงานใหม่ๆแหละอย่างที่แม่หมอบอกนะคะเริ่มต้นธุรกิจก็ได้หรือได้งานใหม่ๆก็ได้ด้วยนะคะบางคนนะงานที่ได้เนี่ยอาจจะเป็นกัลยาณมิตรนะคะที่เขามาแนะนำให้เรานะคะอัศวินถ้วยนะคะแล้วงานที่ได้ก็อาจจะแบบไม่ได้ไกล คุณแบบ คือไม่ได้ไกลพื้นที่คุณมากคุณอาจจะไม่ต้องแบบเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดนะคะอย่างเช่นถ้าเราทำงานในกรุงเทพก็จะอยู่ในละแวกแถวๆนี้แหละนะคะประมาณนี้นะคะมีโอกาสดีๆที่ก้าวเข้ามามีคนแนะนำงานให้นะอันนี้ก็ เขาเรียกว่าอย่าปฏิเสธแล้วกันเนาะมันเป็นเรื่องดีๆที่ก้าวเข้ามาเขาแนะนำให้นะคะเราก็มีโอกาสที่จะได้ทำนะคะด้วยความที่เราก็ อ่อนโยนด้วยนะคะเห็นปะ6เหรียญเนี่ย มีคนช่วยเหลือเราเราก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะมันก็เป็น เหมือนบุญนะคะที่ช่วยต่อยอดอีกทีหนึ่งนะคะบางทีคนที่แนะนำให้เราอาจจะเป็นคนที่เราเคยช่วยเหลือเขาก็ได้นะตอนเมื่อเขาตกยากแนวๆนี้นะคะโอเคก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วกันนะ แล้วทีเนี้ย ในตัวของที่ทำงานเนี่ยถ้าเรามีลูกน้องหรือบริวารนะคะช่วงจังหวะนี้ก็คุยกันรู้เรื่องนะคะกันนุ้งกันนิ่งดูแลกันนะคะอาจจะแบบซื้อขนมนมเนยแบ่งปันกันกินนะคะลาลาลานะคะช่วงจังหวะนี้รู้สึกว่ามิตรสหายอะไรต่างๆนานาค่อนข้างที่จะดีนะคะสังคมดีนำพามาซึ่งเงินทองนะคะ โอเค แล้วก็ อะไรต่อเนี่ยนะบางคนอาจจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนแบบลับๆหรือเปล่านะ support นะคะหรือบางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่เขาแบบช่วยเหลือเรานะคะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ The Empress เกิดขึ้นความสุขที่เกิดขึ้นแล้วก็ราศีตุลบางคนมีแนวโน้มว่าน้ำหนักตัวเยอะขึ้นหรือเปล่านะคะ <laughs> The Empress นะคะ มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็พวกสิ่งที่ทำเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ พวกคุณอาจจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือแบบลูกค้าที่เป็นผู้หญิงก็ได้เนาะที่ให้การสนับสนุน support Queen of Cups The Empress นะคะ มันมีแบบเขาเรียกว่ามีคนช่วยแนะนำ มีคนช่วยไกด์ มีคน support ที่ดีนะคะ Queen of Cups The Empress เป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จ ความอบอุ่น ความดีงามที่จะมีเข้ามานะคะ ล้วนแล้วแต่พวกเขานะคะผลักดันช่วยเหลือนะ โอเค แล้วต่อมานะคะ ในเรื่องของ ถ้าเกิดว่า กลุ่มของเจ้านายนายจ้างของเราเนี่ยที่เราดิวด้วยเขาช่วงนี้เขาก็รักชอบคุณนะ <laughs> รักชอบยังไง หมายถึงว่าเอ็นดูพวกคุณนะคะ The Lover นะคะ ช่วงจังหวะนี้เหมือนพูดอะไร เจ้านายเราก็เชื่อเรานะคะ รักและเอ็นดูสนับสนุนเรานะคะ บางทีเจ้านายของพวกคุณอาจจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่านะคะ ซึ่งมีแนวโน้มที่ดีนะ แล้วต่อมานะคะ เรามาที่ เรื่องการเงินดีกว่าเนาะ ในเรื่องของการเงินเองนะคะ การเงินรายได้นะคะ เป็นยังไง บางคนมีโชคนะ แม่หมอต้องบอกว่าบางคนอาจจะมีโชค 3ถ้วยนะคะ อาจจะโชคจากการ ติดต่องานก็ได้นะ การเข้าสังคมสมาคมได้โชคเป็นแบบเงินปันผลอะไรเข้ามานะคะ รวมไปถึงแบบโชคลาภได้ไหมได้ด้วยเนาะ อาจจะมีโชคลาภได้ด้วยนะคะ แล้วก็บางคนเองเป็นช่วงจังหวะของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ธุรกิจใหม่ๆ การงานใหม่ๆ เริ่มต้นทำงานที่ใหม่ นะ 1เหรียญเกิดขึ้น มีโชคได้ แล้วก็อาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ มีแหล่งเงินทุนเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เพื่อนฝูงสังคมธุรกิจที่ทำอยู่นะคะ ยังสร้างเม็ดเงินนะคะ ยังคึกคักอยู่นะคะ ใครไม่เฮงเราเฮงนะคะ ประมาณนี้นะ ราศีตุลบอก แล้วก็การเงินเองนะ อาจจะมีไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพบางคนเจ็บป่วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยไปซื้อของเพราะว่าเหมือน ซื้อเพื่อบรรเทาทุกข์ในจิตใจเรานะช็อปเพื่ออะไรเนี่ย ช็อปเพื่อคลายเครียด ช็อปเพื่อ บรรเทาความอกหัก <laughs> อะไรแนวๆนี้นะคะ 3ดาบที่เกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องดูแลนิดนึงเนาะ หรือบางคนอาจจะใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ป้องกันโควิด เจล สเปรย์ หรือหน้ากากอนามัยนะคะ เยอะขึ้น หรืออุปกรณ์อะไรประมาณนี้เยอะขึ้นนะคะ เกี่ยวกับกลุ่มของดูแลสุขภาพ และสามดาบเนี่ยให้ระวังสุขภาพนั่นแหละนะคะ เราอาจจะได้ไปใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพนะคะ บางคนอาจจะไม่สบายนะคะ อาจจะมีเรื่องราวเหล่านั้นที่ได้เอาไปใช้นะ ถ้าไงก็ดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ บางอย่างเองอาจจะหมายถึง เราอาจจะเอาไปใช้จ่ายในส่วนที่เราคิดว่ามันไม่ดีอ่ะ มันต้องแบบเหมือนมันถึงวาระที่จะต้องทำแล้วนะคะ ต้องแก้ไขหรือจัดการนะ <laughs> สามดาบนะคะ เนี่ยเหมือนแบบเยียวยาจิตใจเรานะสามดาบที่เกิดขึ้นโอเค หลักๆก็ให้ระวังแหละ ประเภทแบบ พอมีเรื่องเครียด เรื่องน้อย เรื่องอกหัก ช้อปปิ้งแหลกนะคะ เพื่อ บรรเทาจิตใจนะ อันนี้ก็ safe safe นิดนึงเนาะ ทีนี้เรื่องการเงินนะคะ การเงินอาจจะมีการใช้จ่ายอยู่ภายในบ้านเยอะนะคะ หรือการเข้าสังคมก็ได้นะ เจ็ดดาบเกิดขึ้นบางคนอาจจะ ใช้เยอะอยู่ดีก็เหมือนแบบคือรายได้เข้าซ้ายก็ออกขวาอะไรประมาณนี้นะคะ หรือมีเรื่องรายจ่ายที่ ได้ใช้แบบกระทันหันแบบหรือแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ทันตั้งตัวไม่ได้วางแผนไว้นะคะ แล้วเจ็ดดาบเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องการถูกขโมยเงินนะ การถูกขโมยของมีค่านะคะนี่ต้องระมัดระวังที่บ้านที่ออฟฟิศเรานะคะ รวมไปถึงรถลาเราด้วยนะคะ ตรงนี้นะ มันอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่พึงประสงค์ที่จะต้องได้ใช้ หรือบางทีอาจจะขโมยขโจรนะคะ ให้ระวังเรื่องขโมยขโจรนะที่บ้านเรานะ ดูแลดีๆนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ การเงินเองก็ ผู้ใหญ่ support อยู่ยังช่วยเหลืออยู่การเงินก็ค่อนข้างที่จะดีอะแม่หมอมองนะคะสำหรับใครมีแฟนแฟนก็อาจจะช่วยเหลือเราได้นะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเป็นยังไง ความรักคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาอัศวินถ้วยนะคะ มีคนเข้ามาอาจจะเป็นเพื่อนฝูงกันนี่แหละแอบชอบกันอยู่รักๆชอบๆกันอยู่คนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาที่ได้ติดต่อในเรื่องงานหรือเพิ่งได้ทำความรู้จักกันนะคะ อาจจะเริ่มมีจังหวะของการแอบชอบ ประมาณนี้นะที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเดินถอยหน้าถอยหลังหรือแบบเป็นช่วงจังหวะดูใจกันอยู่ หรือแบบเขาอาจจะขี้อายสักหน่อยได้ด้วยนะคะ แล้วก็บางคนเองนะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ The Lover เห็นไหมเกิดขึ้นนะ เราอาจจะเจอใครที่ถูกใจนะ เขาก็ชอบเรา เราก็ชอบเขานะ คนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามานะคะในจังหวะนี้ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังคิดถึงคนเก่าๆหรือเปล่านะคะ6ถ้วยแล้วก็3ดาบตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนอย่าไปฝังใจเยอะนะคะ เปิดรับคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาดีกว่านะคะ เพราะบางทีเราอาจจะช่วยฉลูขันเถาะมาลงมาสิงไปเลยก็ได้ นะคะ ยังไงก็เปิดใจดูนะคะ คนใหม่ๆ เพราะว่า มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะได้เข้าสังคมพบคนเยอะนะคะ หรือบางทีมันหมายถึงกลุ่มโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนเรา เว้นระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะ social distance ใช่ไหม ก็อาจจะแบบพบเจอกันเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะ โอเค ในส่วนของ เนี่ยแล้วก็เนี่ยมีโอกาสพบเจอจากเรื่องของการงานได้ด้วยนะ ในส่วนของไพ่ออราเคิลนะคะเป็นยังไงความรักนะคะเดือนนี้คนโสด reflection นะคะการสะท้อนให้พื้นที่ซึ่งกันและกันในขณะนี้เชื่อมั่นและศรัทธาว่าทุกอย่างจะออกมาดีที่สุดทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราทำสิ่งใดและเกิดผลสะท้อนอะไรกลับมานะคะ บางทีเดือนนี้บางคนอาจจะยังคิดถึงเรื่องเก่าๆหรือเปล่าที่เกิดขึ้นนะคะเรื่องเก่าๆกับคนเก่าๆนะคะความรักเก่าๆอาจจะยังตัดไม่ได้หรืออาจจะยังรู้สึกดราม่าเสียใจกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะเขาก็เหมือนว่าเดือนนี้คุณอาจจะ เริ่มได้ทบทวนแล้วว่าที่ผ่านมาความรักที่เราเคยเจอนะคะ มันเป็นอย่างไรนะคะเราทำอะไรผิดพลาดไปหรอนะคะหรือเราทำสิ่งใดนะเรายอมเขามากไปหรือเปล่านะคะเราใจดีกับเขามากไปหรือเปล่านะคะจนเขาได้ใจนะคะจนเขาไม่เกรงใจคุณเลยอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการทบทวนเรื่องราวเหล่านั้นและก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะใช้เรื่องราวเหล่านั้น ให้มันเป็นบทเรียนที่ดีในการที่จะ มาเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆคือไม่อยากให้มีเรื่องราวผิดพลาดเกิดขึ้น นะคะมันเหมือนแบบ ทบทวนเรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเพื่อการเริ่มต้นความรักใหม่ๆที่มันจะดูดีมากกว่านะคะเพราะว่าบางคนเองอาจจะรู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกนะคะหรือรู้ว่าเขาเอาเปรียบเราเราก็ยอมเขาตลอดจนเขาเหลิงนะอย่างที่บอกนะคะแล้วสุดท้ายเขาก็หักอกทิ้งเราไปนะไม่รับผิดชอบใดๆเลยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่เราจะใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นแล้วก็ จะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะ นะคะคนโสดทีนี้ในคนที่มีแฟนแล้วเป็นยังไงนะคะเดือนนี้ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาคุณมีปัญหากันนะคะก็มีแนวโน้มว่าพวกคุณจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะ The Lover เกิดขึ้นนะคะแต่เหมือนว่า สำหรับบางคนนะคะบางคนอาจจะยังมีเรื่องราวที่ฝังใจกันอยู่หรือเปล่านะคะความเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้นความ ไม่ลงตัวที่เกิดขึ้นนะคะความที่ผ่านมาอาจจะมีใครบางคนที่แบบ ทำให้เราเสียใจนะเพราะว่าคนคนนั้นเสน่ห์ค่อนข้างที่จะแรงนะคะเลยทำให้แบบเหมือนมีตัวเลือก มีมืออื่นเข้ามายื่นเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะจังหวะนี้ก็เหมือนแบบเราต้องสลัดเรื่องความคิดมากหรือความกังวลหรือเรื่องราวที่ผ่านมาทิ้งไปนะคะคนของคุณที่คุณดีลอยู่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์คนพยายามที่จะอยากเข้ามาใกล้เขาอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากจะปฏิสัมพันธ์หรืออะไรใดๆนะคะแต่ว่ามันเหมือนแบบพอเขาได้มีแฟนน่ะตอนที่เขาโสดอะไม่มีใครมันก็ไม่มีใครแต่พอเขามาคบกับคุณน่ะ ก็เหมือนแบบเนื้อหอมขึ้นมาซะงั้นอะไรประมาณนี้นะคะก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็ ค่อยๆปรับจูนกันแล้วกันเนาะ ทีนี้ในส่วนของไพ่ออราเคิลนะคะว่ายังไงสำหรับคนที่มีแฟนมีคนคุยนะคะไม่เป็นใบนี้นะคะ Look inside yourself นะคะ มองเข้าไปในตัวเองตรวจสอบว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกแบบนี้นะคะไพ่ค่อนข้างจะสอดคล้องกันนะจ๊ะทั้งคนโสดแล้วก็คน มีแฟนนะคะดูแบบเศร้าๆเหงาๆนะคะแล้วก็ดูเหมือนกำลังครุ่นคิดเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะคะกำลังทบทวนนะคะกำลังพิจารณาว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนี้ ไพ่ชุดนี้บอกว่า คนที่มีแฟนเนี่ย เหมือนมองเข้าไปที่ตัวเองนะคะ มองซิว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้ที่คุณเป็นอยู่เนี่ยที่มันเศร้าๆเหงาๆหรือเจ็บปวดเจ็บแป๊บแป๊บแป๊บหรือมันเหงาดราม่าเหมือนไพ่ที่แม่หมอยกขึ้นมาเนี่ย นะคะ มันเกิดจากอะไรนะคะ เพราะอะไรนะเหมือนเขาบอกว่าตรวจสอบว่าอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแบบนี้นะคะ ลองตอบคำถามตัวเองสินะว่าสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ มันเกิดจากอะไร เขียนเป็นข้อๆออกมานะคะ นะมันจะได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็มันเหมือนจะได้ไม่ฟุ้งไปมากนะคะ เขียนสิ่งที่เกิดขึ้นนะเกิดจากอะไรความรู้สึกที่เราเป็นสถานการณ์ที่เราเจอ เพราะอะไรประมาณนี้นะคะมีแนวทางแก้ไขไหมนะคะลองเขียนวิธีขึ้นมานะมันจะทำให้เรา เหมือนเห็นทุกอย่างชัดขึ้นนะปรับเหมือนไม่ฟุ้งอ่ะเหมือนเราจะได้เคลียร์จบไปทีละข้อทีละข้อเคลียร์กับใจเราอ่ะ นะคะประมาณนี้ในช่วงจังหวะเดือนนี้ราศีตุลเองแบบต้องใจเย็นนะใจกว้างนะคะใจดีนะคะ The Empress นะคะ ทุกอย่างคือแบบเหมือนเป็นพลังงานบวก นะคะที่ คอยแผ่เรื่องราวของความอบอุ่นความใจดีเนี่ยแผ่ออกไปนะคะทีนี้ในส่วนของไพ่ออราเคิลว่ายังไงนะคะคำแนะนำได้เป็น darkness นะคะ ไพ่ทำไมแบบเศร้าๆเนาะ darkness นะคะโอเคบางคนมีปัญหาเรื่องหัวใจนะคะ ก็ มันคือไพ่ทั้งสองคือคำตอบคำอธิบายมันคือทั้งสองใบเนี่ย <laughs> ทุกคนรู้ไหมนะคะ darkness โอเคมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราพบกับความมืดนะคะความมืดความเจ็บปวดเรื่องราวบางอย่างนะที่เราพบเจอนะคะ อะไรที่มันแบบเป็นเหมือนเรื่องราวเจ็บปวดนะที่เกิดขึ้นนะมันก็ทรมานจิตใจเราแหละเนาะนะสิ่งที่เราเจอหรือสิ่งที่เรากำลังสัมผัสหรือรู้สึกอยู่นะคะ ในด้านมืดเหล่านี้นะคะ มันมืดเท่าไหร่นะ ยิ่งมันมืดเท่าไหร่มันก็หมายถึงว่า มันต้องมีอีกด้านที่สว่างมากเท่านั้นนะคะ มากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้จะมืดเสมอไป เดี๋ยวพอแสงสว่างมา แสงสว่างที่มีปริมาณที่เท่าๆกับความมืดเลยอะ่ะ มันก็จะมากลบความมืดนะคะ แล้วก็กลายเป็นความสว่างนะคะ โอเค มันเป็นช่วงจังหวะของการที่เราได้พิจารณาตัวเองนะคะ ในสิ่งที่เราเจอหรือด้านมืดหรือจุดบอดอะไรของเรานะคะ ถ้าเรารู้สึกถึงจุดบอดเหล่านั้น หรือรู้สึกถึงด้านมืดของเรา รู้สึกถึงข้อเสียของเรา หรือเรารู้สึกถึงความเจ็บปวดมากเท่าไหร่ ในสิ่งเรื่องราวที่เราเจออยู่ นั่นหมายความว่าคุณหาเจอละในตัวของปัญหานะคะคุณพร้อมที่จะแก้ไขมัน หรือคุณสามารถที่จะแก้ไขมันได้ ปรับเปลี่ยนมันได้นะคะ แต่ถ้าเราแบบเหมือน ไม่ได้สัมผัสหรือหาไม่เจออะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เหมือนแบบเราอาจจะไม่รู้วิธีที่จะแก้ไขหรือวิธีที่จะจัดการกับมันนะคะ เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า เมื่อมีความทุกข์แล้วจะเห็นธรรมนะคะ เมื่อทุกข์แล้วจะเห็นธรรมประมาณนี้นะคะ ก็คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็เหมือนพอเรารู้ จุดเสียจุดอะไรประมาณนี้ เราก็สามารถที่จะแก้ไขปรับปรุงมันได้นะคะ รวมไปถึงสภาพจิตใจเราด้วยนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดี เป็นช่วงจังหวะเหมือนช่วงเดือนของการพิจารณาตัวเราเอง นะคะ สถานการณ์ที่เราเจอนะคะ มุมมืดในใจเราที่เราอาจจะรู้สึกไม่ดีนะคะ รู้สึกแย่ นะคะ มันก็จะทำให้เรา ได้ทบทวนได้คิด แล้วเราก็จะหาทางสว่าง ในทางของเราเองเจอได้นะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ราศีตุลนะคะ ก็ในไพ่โดยรวมเราค่อนข้างที่จะดีนะ อาจจะมีแค่บางคนที่อาจจะรู้สึก ยังรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือบางทีเขาเรียกว่าเป็นสถานการณ์ของไพ่ที่แนะนำคุณในเดือนนี้ หากคุณเจอปัญหาสิ่งใดนะคะ อย่าท้อ คิดว่ามันมีแสงสว่างที่เท่ากันเสมอที่จะมาสาดส่องให้นะ เพียงแต่ว่าให้เราหาให้เจอแล้วก็แก้ไขมันนะคะ โอเค ขอบคุณชาวราศีตุลมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวัง แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกเรื่องราวนะ ไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ